สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยมาตามในทางพ่อจ่อยให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์เข้ามาหลายว่าตามพ่อจ่อยให้อีกครั้งแน่เพิ่นฝันดีคือตอนจับหางบั้งไฟหาสองสองหาบ่นะครับ หาได้เลขเป็นตัวอีกนะครับวันนี้หมารวยมาตามไปแล้ว พอแล้วว่าฝันพี่น้องฝันดีได้แค่เลขสองตัวฝันแบบใดลองไปติดตามความฝันของพ่อจ่อยกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อจ่อยคร
ครัับสวัสดีครับผม
บ มื้อนี้ก็มาตามให้พี่น้อง เอฟ ซี เที่ยหนึงนะครับ
ครับ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายว่าตามพ่อจ่อยแน่
เออ
หาเพิ่นฝันได้เป็นตัวอีกคือเก่า
เออ
เนาะก็ว่าจั่งซั่นล่ะนะครับเอา พอฝันไปแล้วได้ฝันหนึ่งเนาะ
ขึ้น เออ
ฝันแรกฝันว่าหนึ่งพอ ถือว่าฝันนั่น
วันนั้น
คนผู้เฒ่าอะไรเป็ดไหม
เออฝันวานผู้เฒ่าเป็ดมาให้
ครับ
ก็เลยตีเก้าแปดสาม
อืมเป็ดนี่สามตัวเนาะ
อืมก็ซ้ำนั่นแหละ
ครับฝันแรก
กับร่องไว้กับห้าห้าเพราะว่า
อืม
แต่บอกกับยายหนึ่งก็ว่าห่างเทียนมาศูนย์บัดว่ามาสิบเด้พนมมือบ่งามมันจะบ่เป็นสิบเป็นซั่น
อืม ครับ
จากเริ่มหมู่นี้น่ะ
อืม
ก็แล้วแต่ผู้ที่ซื้อ
มันจะพูดสมัครก็เด้
อืมผู้ที่มักได้เพราะว่าบวกซ้ำนั่นบวกจังซั่น
ครับอันนี้ฝันแรกเนาะ
ทางเทียมถือ
อืม
อันนี้ครั้งแรก
ครับ
วันนี้ ต่อจากนั้นมาขึ้นขึ้นที่เพิ่นมาไทย
เออพวกผมมาไทยแล้ว
มามาถามเออก็ฝันว่าได้จับปลาบัดนี้
อืม
ฝันว่าได้จับปลาคอนั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะ
โอ้มันก็เข้ากันตั่วเนาะ
ครับ
จับปลาเข้ากันบ่กับ
ได้ซ้ำนั่นมันก็เลย
อืม อืม
ตีเป็นเจ็ดแปดกับ
จับปลาเจ็ดแปด
แปดห้า
อืม
แปดเจ็ดแปดห้าทำนี่แหละครับ
ครับอืม
อืม
ฝันน้อยน้อยเนาะ
มีซ้ำนี่
เออเออเอาฝันแสดงว่าฝันแรกพอนี่ได้
บ่หลาย แต่ก็บ่บ่ฝันอีก
ได้เก้าแปดสามเนาะ
แม่น
ผู้เฒ่าไรเป็ดมาให้สามตัวนะครับ
อืม
อันนี้มาเลยมาลงอีกเนาะเพราะว่า
ขึ้นต่อเออ
นั่น
พอลงอีกมันสิหลายตัวพอพี่พี่สิเรียกมาถึงเนาะ
แม่นแม่น
ก็เลยสิลงจะอัน
แม่นอยู่
อันใหม่เลยนะครับ
อืม
เอามาใส่กันมันก็สิมั่วเนาะ
เออเป็นเรื่องหลายตัวเนาะ
หลายตัว
ระหว่างฝัน
สูสีกันนะ
ฝันแรกกับฝันนี่มักฝันเดียวกันพอ
มักทั้งสองเทีย
มักสองเนาะนะครับ
เออ ทางเทียนมาล่างมาบน
อืมมาล้างบทก็ได้เนาะ
อืม
นะครับ ฝันนี่พอว่าในฝันนี่พอไปใส่เนี่ยจะไปจับปลาเนี่ย
นอนอยู่นี่แหละบ่ได้ไปไสเลยฝัน
บ่ได้ฝันไหม
ฝันว่าออกทงออกท่านล่ะ
อ๋อไปดูไปทานเนาะ
หาไต่ปูไต่ปางสิล่ะฝนตกแม่หมดล่ะ ก็เลย หาไต่ปูไต่ปางก็เลยฝันว่านี่ล่ะ
ปลาค่อยตัวใหญ่พอทำได้
ได้จับ ตัวใหญ่กำเต็มมือพุ่นเนาะ
โอ้รุ่นเต็มมือเนาะ
อืม
รุ่น ทองแขนไปแล้วแม่นเต็มมือเนาะ
โอ้ยพุ่นล่ะอืม
ฝันดีเด้อเนาะ
กำเต็มมือเนี่ย
ฝันดีฝันใดแล้วเนี่ย
ฝันดี
ฝันทีเดียวฝันเท่านั้น
มันเป็นได้สองอย่างหนึ่งว่าอัน เลขที่ให้เขาไปแล้วก็ได้นะครับ
ติ
อืม
ถึงจะหนึ่งเนาะ
เนี่ย
ให้จะหนึ่งอาจจะว่าเลขไอ้ อาจจะเป็นฝันไม่ก็ได้คือกันนะครับ
อืม
อืมมันก็คิดมันตีได้สองอย่างไหมไม่ตี
อืม
แม่น
พอได้ไปเสี่ยงบ่เลี้ยง
บัว
บ่ได้เสี่ยง
บ่ได้เสี่ยงเนาะ
เสียงว่างั้นเลย
อืม เอาเขียนอยู่หน่อย
อืม
อืมเก้า
ฝันแรกเนาะ
ฝันแรกเก้าแปดสาม
เออ กันพลาดหน่อยเดี๋ยวพี่น้องลืม
อืม
อืมหาเพิ่นตัดเรื่องเข้าแปดวะก็ได้คือกันนะ อืม
ดูดี
แต่ว่าฝันนี่พอ
แต่บ่หลายตัวเด้
ฮะ
บ่หลายตัวเองเงินร้อยหนึ่งซื้อตัวละเศร้าถือเลย
เออเออ แม่นแม่น
<laughs>
หาดอกบ่ดอกลางแล้วเนาะ
เอามันใจ มันใจครับ
เออ ตีบ่ถือคือว่าล่ะแต่ว่า
แม่น
ตีง่ายในป้าก็เจ็ดแปดเนาะว่า
อืม
กับแปดห้าเนาะ
แม่นก็มีซ้ำนั่น
ครับผม พ่อมักตัวใดก็มู่เนี่ย
มักเรื่องสองเรื่องเจ็ดอืมเรื่องแปดเจ็ดเรื่องแปดห้า
มักสองเลยบ่ เอาเนาะนะครับ
อันตีใส่ว่า
อืม
มีเงินซื้อก็สิซื้อซ้ำนี้
แต่ว่า แต่ว่าแปดเจ็ดออกไปแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวแปดห้าก็ดอกก็สิ
แม่น
ก็สิวงตุกกลมแปดห้าให้นี่แหล้วเนาะ
วงแปดห้าเนาะ
เออ
เออพี่น้องมักตัวใดก็ต้องคอย คอมเมนต์เข้ามาเนาะสำหรับแนวทางของพ่อจ่อยเด้อนะครับ
เออ แม่น
วันนี้บ่ได้ฟันเป็นตัวเนาะพอเนาะ
อืม
จังค่อยมาตามโค้งสุดท้ายเทื่อนึง
แม่น
หาเป็นตัวมากคือเก่านะครับ
รอมือมา
อืมเราไกลมือจะมาตามอีกทีนึง
อืม
อันนี้พี่ ถามหลายก็เลยได้มาให้นะครับ
เออ เพิ่นอยาก
ผมมาทบกับเพิ่น
ติดต่อ
ให้เลขเข้ามาแล้วเขาก็เพิ่นก็มาฝันดี
อืม
ค่ะ
พ่อได้เลขให้เลข เอฟ ซี มาปั๊บเพิ่นก็มาฝันเลยจับปลาเลยล่ะ
เออเออ
นะครับ เป็นประคอยไงเนาะ
อืม
เลขอาจจะเขาแล้วหรือเป็นฝันนี่ก็ได้นะครับ
อืม
อยากได้เป็นตัวรอดจนโค้งสุดท้ายเนาะพอจอยเนาะ
ค่ะ
เข้าแล้วเลย
ถ้ามารวยก็ไม่ตื่นสิมาตามให้อีกทีนึงนะครับ
อืมครับ
อืม
เอฟ ซี ก็มักเนาะเลขพ่อจ่อยนี่เพราะว่ามันลอยมาเลยเพิ่นว่า
อืมอืม หลานหน่อยมาบอกเลขแต่พอก็บอกเก่งเถอะ
ฮะ
เว้าบ่ทันเป็นเนาะค่ะ
บ่ทันเก่งปานใดฮ้องแก้แก้อืม
เจ้เราแจ้เจ้าอยู่หันตาตาอยู่หัน
เออเว้าเออๆอาๆตามประสาเด็กน้อย
เออ บ่ได้ซ้ำนี่ละบอกเลขแม่น
นำ อืม
มันก็สิเว้าบ่เป็นโตซั้นเนาะเว้าบ่ชัด
บ่บ่เป็นตัวเด้
อืม เอางวดก่อนเพิ่นบอกกันแปดเจ็ดนั่นล่ะบ่มีเงินซื้อ
ซ้ำนี่ นั่นเห็นเนาะ นั่นเห็นว่า
กับสี่ห้าสี่ห้า
ค่ะไผบอก
สี่ห้าทางหวยไม่คือ
น้อย
เด้น้อยๆ
เพิ่นบอก
เห็นว่าเสียข่อยไปซ้ำนี่ละกำลังว่าเลขแม่น
สี่ห้าสี่ห้าอันบอกหวยไม่คือหลายอยู่
เจ้
อืมทางหวย
อืม
ทางหวยทิพย์น่ะ
อืมงวดนี้เพิ่นบอกว่าเป็นตัวไป
บ่บ่บ่เห็นบอกเลยเบิ่
อืม
บ่เห็นเว้าว่าซั่นเห็นเว้าเรื่องเลยอืม
แต่ต้องมาจอบเนาะไม่ตุยเนาะ
น้อย
หาได้หลานเนาะบ่สังเกตแล้วเพิ่นเว้าเก่งมันน่ะ
บ่เห็นเว้า
เห็นเฮาแก้วแก้วอยู่เห็นเฮา
เรื่องเลข อืม
อืมตาตาตาอยู่หั่นน่ะ
อืม
แม่นบ่ครับเพิ่นเอิ้นตาบ่หั่น
อืม
อืม
มันเอิ้นตา
เพิ่นเอิ้นเป็นนี่เนาะเอิ้นตาเนี่ยเนาะ
เรื่องตา
ส่องเห็นเนาะ
เอานะครับบอกเลขแม่นเหมือนกัน
นั่นก็ฝัน
แต่คงสิเป็นโชว์คือเก่าล่ะเอานะครับเอาโชว์ตัวเลขต้องไปตุ้ยเฮา
อืม เออ
เอานะครับงวดนี้
สอง
พอจ้อยนะครับ อืม เอาฟอไปตุ้ย
งวดนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับปลาเนาะ
อืม
อืม
หลังจากฝันแรกเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าไล่เป็ดมาให้สามตัว
อ่า
บัดฝันสองเพิ่นก็เพิ่นก็เลยมาฝันว่าเพิ่นได้จับปลาคอตัวบักใหญ่เต็มมือเพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นก็เลยตีให้แปดเจ็ดแปดห้าสองตัวแค่นี้นะเพิ่นว่า
อืมเนาะตามนี้เนาะครับเนาะตัวฟันแรกเนี่ยก็เก้าแปดสามเนาะ
อืม
ค่ะ
ลงให้ครบสุดตัวแล้วเด้อนะครับ แต่ว่าแปดเจ็ดออกไปแล้วก็เลยวงแปดห้านี่แหละถูซะได้ออกนี่แหละนะครับ ผู้ใดมักน้ำตัวใดก็เรียกเอาเนาะครับ อืมอาจจะเป็นสามตัวบนสองตัวล่างก็ได้เนาะ พอจอยนั่งวันนี้ก็ เอฟ ซี โชว์มันเก่าล่ะนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะนะครับเพิ่นถือ
มา เนี่ยมันถือที่นี่
เพิ่นถือเพิ่นก็ว่าแรงน้ำใจเด้เขาก็
เด็ก
อ่า
โอนมา
มันเขาเด็กมันเขา
คันเพิ่นถือ
ให้เนาะ
ตัวเดียวกันหลายหลายคนที่เว้าแปดห้าแปดเจ็ด
เพิ่นก็ อืม
อืม
ทั้งมาหลายเรื่อง
เลขตัวนี้
อืม
อืม
เลขแปดห้า พยาบาลแต่ว่าแปดห้าได้จ้อย
เจ้โอ้เขาเจ้าบอกให้ฟังเด้อว่า
เออ พยา
เออ
พยาบาลเว้าให้ฟังมาฝันติ
พยาบาลอืม
เขาเจ้าฟันมาเด้อพออันนี้ยินเพิ่นบอกว่า
ซื้อซื้อไปซื้อหยังน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
เว้า
อืมเพิ่นเลยถามเพิ่นเลยบอก
แสดงว่าแสดงว่าเพิ่นฝันแน่เนาะ
ได้ตัวได้จ้อยนะเพิ่นถาม
อืม
บ่ได้ท่านได้ดอกพ่อใหญ่ ได้แต่นี่ละโตน เก้าแปดสามล่ะบอกเพิ่น เสียเป็น ถือกันดอก
โอ้ผมก็เลยบอกเรื่องของเพิ่นได้แปดหามา
อืม
อืม
ไม่ได้เปลี่ยนหาว่า
พอมาฝันเมื่อไรเนี่ยฝันล่าสุดเนี่ยฝันปลาเนี่ย
มือมือมูเจ้ามาเนี่ยแหละ
เอาขึ้นมันขึ้นเนี่ย
เออก็ย่ำขึ้นกับฝันเลย
โอ้ปัดนัดไว้เนาะ
โอ้ยฝันแบบว่ามาทายแล้วยามคืนมาฝัน
อืม
เลขเข้าจ้ะเนาะมันจั่งใด
อืม
นั่นแหละ
<chuckles>
อืม
เจ้ามาไทยมือนั่นล่ะมือเอาเงินมาให้
เออมือเงินให้ปั๊บตกแรกมามันก็ฝันได้ปลาเลย
ฝันเลย
อืมก็มีสองอย่างคือว่าเรียกเขาแล้วกับ ฝันนี่เท่านั้นเนาะใ
อืม
ค่ะ
ห้ตียังไงเนาะ
อืม
บางคนก็ว่าได้แนวใดแล้วก็คือเรียกเขาแล้วจังซี่นะ
อืมอืม
หรือบางคนก็สิว่าเอออาจจะมัก ฝันไม่เลยก็ได้เอื้อนเนาะครับเพราะว่ามันตีมาหลายตัว
อืม
อืม โอ้ฝันบังไฟเขาหักเนาะพ่อเนาะ
เอาเนาะว่า
อืม
เสียดายพี่น้องเพิ่นเล่นแต่สามตัวไง
เดี๋ยวจะทึ่นนะมันเข้า
เออ
อืม
กันกับเลขคนนี้นี่
เพิ่น
อืม
ก็เจ้าจำที่ผมบอกว่าอันพอเคยฝันมันมันเคยออกสามตัวตรงนะเขาเจ้าเลยขึ้นมันสามตัวนะ
เออ เออแม่น
จากกันเน็กเอาแต่สามตัว
<laughs>
เงินตัดสองตัวเนาะโอ้ยรวยยกช่องเนาะ
อืม
ฝันดีหากันเนาะพ่อเนาะ
อืม
พอเคยฝันลักษณะนี้แต่ฝันจ้างกินแบบนี้บ่
ฝันจังซี่ฝันจังซี่ล่ะฝันดู
ที่
อืม
ฮู้ว่าฝันแบบนี้แหละทุ่มหนักเลยจ้ะ
อืม อืม
เดี๋ยวนั้นพอฝันจะหางกินมันออกสามตัวเลยบ่
ใจ อืมใจก็มันม่อนเด้
เออ
ตื่นเช้ามันเป็นใจมันม่อนไปซื้อเลขยามมื้อเช้าสวยและละรอเลขสิออกไปซื้อมีเงินยี่สิบบาทก็ซื้อซ้ำ
อืม เป็นดี
อืมหาจะซื้อหลายเนาะคนนี้ดวงดีเนาะ
มันเป็นดี
ถือขึ้นพยาบาล
ครับผมเดี๋ยวอัน
<laughs>
<laughs>
บ่มีเงินเออ
เออ เนาะเพิ่นก็
เออ คืนสามบ่ได้เลยผู้ซื้อเออผู้ซื้อ
บ่ได้ซ้ำเด้
คืนสามมันก็ถูกยากเนาะมัน
สองตัวก็เลยถือ
อืม
เอายากได้คืนสาม <chuckles>
สองตัวก็ถือแค่แต่มันก็เจ้าเสียดายหลายถือ
ธรรมดานี่ ให้ผู้ใดบ่มักแปดสามก็ซื้อเก้าแปดเนาะไม่
ซื้อแล้ว
แม่น
ตื้อเนาะ
อืม
แปดสามนี่
สามตัวมันกินยากไหม
มันกินยากเฮาตัดเอา
<chuckles>
<laughs> กินยากที่ดีสามตัว
อ่ะ บางสามตัวมัน
อืม
ที่เคยถือเยอะ
สามตัวมันกินยาก
สามตัว
สองตัวนี่มันถ้าสองตัวก็นั่นเนาะให้มันถึงค่ะ <laughs> กินสามตัว
อืม แม่นเดี๋ยว เดี๋ยว
งวดที่งานอยู่
จังได้ใกล้ๆมือเขาต้องมาทีนึงเนาะไม่ตื่นเนาะ
งวดอยู่สารคามก็ถือ
ค่ะ
ให้พี่น้องเพิ่นได้
ทั้งสามตัว
ค่ะ
เป็นตัวเลยเนาะ
อืม
อืมมื้อนี้ก็เอาความฝันพ่อจ่อยก่อนนะครับ
อืม
อืมแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
อ่ะช่วยตัวเลขทีนึงไม่ตื่นเฮานะครับ เอาตามนี้เด้อนะครับวันนี้พ่อจ่อยนะครับ
อืม
หลังจากให้เลขฝันแรกไปแล้วเก้าแปดสามมาฝันขึ้นต่อมาเลยก็มาฝันว่าได้จับปลาคอเนาะตัวเป็นไงตัวทอแขนไปแล้วเพิ่นว่าเตรียมไม้เตรียมมือ
อืม
เพิ่นก็ตีให้แปดเจ็ดแปดห้าเด้อนะครับตัวมักเพิ่นว่าสองตัวละแต่ว่ามาเลยว่าแปดเจ็ดออกไปแล้วว่าล่าสุดเนี่ย เหลือแปดห้าซะดอกก็เลยวงให้ตัวนี้เนาะครับเนาะพี่น้องมักกันใดก็ลองซื้อเบิ่งเด้อนะครับ เลขสามตัวก็ตัดเลขเบิ่งเนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
ธรรมดาก็เล่นเก้าแปดก็ได้นะครับแปดสามก็ได้หรือเก้าสามก็ได้ นะครับผู้ใดมักตัวใดก็เรียกเอานะครับ
อืม
สำหรับในทางพอจอยในวันนี้เดี๋ยวมาตามทีนึงหาเพิ่นฟันเป็นตัวคือเก่าหาเดี๋ยวจับหางบังไฟจับหางเควินอีกเนาะ
อืม
รอจักน้อยนะครับพอจอยแล้วคนฟันแม่นเติบอยู่เพิ่นบ่แพงนะครับเพิ่นก็ได้เพิ่นก็บ่แพงปานโลดดอกญาติพี่น้อง
ที่จะว่าอืมว่า
เอฟ ซี บ่ได้นำเพิ่นว่า
อืม
เอฟ ซี มีโชคมีชัยก็
แม่นดอก เอฟ ซี ถือก็สินั่นเนาะ
ซอยเหลือพอจอยแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็ เลี้ยงหลานน้อยเนาะบ้านก็เสร็จแล้วนะครับทางหมอรวยก็ไม่ตื่นมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
ค่ะ
แล้วแต่
อืม
นั่นแล้วแต่เสียใจกันเห็นใจที่รู้
ค่ะ
ครับผมถือดูเนาะ
เอฟซีถ้าถือก็บ่ยากเนาะ
เออ
ไว้มาเพียงกว่าไม่หอดต่างประเทศ
เขาเจ้าก็โอนมาพระเลย
อืม
ทาง
เห็นว่าคนลาวได้บักหลายเนาะ
อืม
มันบ่แน่เดะ
อืม ครับผม
คนเรา
คนเฮาขอแต่ว่าคิดดีทำดีเนาะ
อืม
เฮาฝันดีเฮาแบ่งปันไปก็
คนมาโอนโลดเดะ
แม่น
เทวดาสุขใส่ดอกนะครับ
อยากให้ทุกคนให้ได้ทุกคน
คือจังพอจ้อยไปหาผมมาละ
สิร่ำสิรวยก็จะให้ได้คือเก่าน่ะ
อืม
คนเบิ่งทั่วประเทศเนาะได้
ก็บ่คิดว่าพอจ้อยฝันดีทำได้ไปถามเบิ่งซื่อ
ผู้ละ นิดละหน่อย
เออ
เห็นแล้วมาเลยก็เศร้าเนาะ
โอนมา
อืม
นั่นแหละเทวดาสุขใส่เนาะ
<laughs>
เอาสำหรับเป็นสะพานบุญให้พอจ้อยได้ในโชคกันมันนำในวันนี้ครับ
เออ
สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ